ฮะ
บ่ฟังเลยทีนี้
สวัสดี เพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับช่องน้องมะนาว Channel นะครับวันนี้เราจะพาไปใส่เบ็ดไปเก็บหอยกับเซียนอาร์ตนะครับ นี่คืออุปกรณ์ของเราครับ เดี๋ยวปิดเครื่องเสียงก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวถ่ายบ้านนี่เหรอ เราจะไปยามเบ็ดกับเซียนอาร์ตครับวันนี้ พี่บ่าวล้างน้ำสามเทื่อแล้ว
อาบน้ำนะ
ช่วงนี้ฝนตกหนักครับก็เลย หัวเพื่อนนี่ต้ม ฝนตกหนักครับช่วงนี้แต่ก็ไม่หนักมากครับ แต่น้ำก็ถึงคันเทนาครับกำลังลวดทาง เราก็ไปกับเซียนอาร์ตนะ เมื่อกี้เราเจอเมียผู้ใหญ่บ้านนะครับแกก็มาใส่เบ็ดครับ
สองตัว
แกบอกแกได้สองตัว ตรงนี้นี่ถ้าตอนนาตอนเช้านี่มันจะเป็นข้าวนะครับติดกับนาผมเห็นแสงไฟริบหรี่ริบหรี่นะครับ ปลามันจะออกครับมีคนมาใส่ตรง มุมนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เมื่อนิดนึงครับตอนนี้งบประมาณการใช้กล้องเรา ยังไม่มีครับสปอนเซอร์ยังไม่เข้า มี เอฟ ซี ขอมาทำไมไม่ทำ YouTube บริษัท นี่ครับ YouTube เราลงปีต่อปีครับช่วงนี้ เนื่องจากว่าคอมคอมเสียครับ ก็เลย ก็เลยไม่มีอะไรให้ลงครับ
ไม่มีอะไรตัดต่อ
คอมเสียตัดต่อไม่ได้ก็เลยไม่ให้ลง ติดงานไปหลายอย่างครับช่วงนี้พอดีโควิดก็เลยไม่มีงานให้ทำ
งูงูครับพี่น้องครับ
เจองูครับเมื่อกี้เซียนอาร์ตบอก พี่น้อง ไปไร่ไปนาก็อย่าลืมใส่เกลือบูทนะครับช่วงนี้โรคระบาดเยอะครับ
งูก็เยอะครับ
ติด เชื้อในกระแสเลือดเยอะเลยครับช่วงนี้เซียนอาร์ตบอกงูก็เยอะเซียนอาร์ตบอก ตอนนี้มากับเซียนอาร์ตครับ เซียนอาร์ตบอกว่าถึงแล้วครับนี่ครับ หลังแรกครับเป็นเบ็ดกบครับใช่เปล่า เบ็ดกบก็ใช่เปล่า
ครับหอยครับ
ฮะ
หอยครับมึงเอาบ่
เอามาเอามาอาร์ตคือบอก
เอา
เซียนอาร์ตบอกเอาทุกอย่างครับช่วงนี้โอ้ใส่เครื่องเขียนอ่ะ
เออ
อ๋อเขียนนี่สิจับเอาโอ้ยหมดกัด เขียนจะหน้าเอาอยู่บ่
เอาบ่
อาร์ตบอกเขียนจะหน้าก็เอาสินะเอาเอาอยู่หมด เดี๋ยวขากลางผ้าอีบอลไปเอาเงินนั่นสอเงินยาพินนี่เด้อ
นี่นะ
พวกหอยเชอรี่เต็มอยู่กันอยู่
เอ้าหยิบเลยผมคือมนขึ้นครับ หา
มีการ
ไปหาหอยก่อน
อู้ หา
นี่นะครับหอยอีกแล้วครับ
หอยครับเจอหอยเซียนอาร์ตออกมาจับหอย
โอ้ยเต็มเลยครับ อ่ะไม่ต้องเอา
ว่าต้องเสียเงินหลายครับนี่จับหอย
เอาด้วยนะ
ตัวมึงเอาเลย
เออเอาไปตำส่งกิน
ตำสมกินเสืออาดวะตำสมหงตอนเที่ยงครับมื้ออื่นครับพี่น้อง อู้หลายไหว่ายัง
หลายยังครับพี่น้องครับ
<laughs> เสืออาดว่าหลายแห่งเสืออาดว่า อู้แม่งอันนี้ก็มีแม่งน้ำ กับปลูเซ็ตกลู แต่ปูด้วยครับ
มาหอยครับมาหอย
นี่มีกระปู คันบอกหอยนี่หลายแห่งครับตอนนี้แต่ว่าแน่ใจว่าอันตรายหรือบ่เขาฉีดยาหรือบ่
บริบูรณ์ครับเขากินไว้
เสืออาดว่าฉีดหลายแล้วเสืออาดว่า อันนี้ก็บ่ค่อยเชื่อดอกครับ <laughs> อันนี้ก็ตีนก็มีแผลอยู่นิดหน่อยนี่อันตรายครับช่วงนี้ ติดเชื้อในกระแสเลือดไหลครับช่วงนี้ รักษาบ่ได้ครับอาทิตย์หนึ่งก็ เสีย สร้างความเสียอกเสียใจให้ญาติพี่น้องเพิ่น ไปให้ไปหน้าครับเด็กคือผมครับตอนนี้ประมาณนี้ครับใส่ เกลือแตะนี่ครับ นี่ครับพี่น้องที่เด็ดคือกระปูหน่อยครับนี่กระปูหน่อยสองสามตัว ตอนนี้ต้องการหลายครับ ครับ ตอนนี้น้องมะนาวกำลังน้ำท่วมครับน้องมะนาว น้ำรวด ทางบ่ได้ครับเพราะว่าเขาเขาเฮ็ดเอ่อนี่ครับ
โอ้ทางผุนน้ำเพียงเอวด้วยครับ
อู้เสียดายกระปูครับ เบิ่งพี่น้อง
กระปูน้อยครับ
สงสัยเหยียบว่ะ
ทายทายทั้งหมด
<laughs> เบิ่งไตไหมนะเหยียบไหม
ทั้งหมดเป็นของมูนะ ทั้งหมดของมูแค่ทายครับ ข้างหน้าอาจจะ
น้ำไหลครับน่าจะ
เห็นไหมนะครับ
สารเคมีบ่มีหรอกครับบ่อยตัวข้างบนใดครับ แต่ก็อย่าประมาทครับคันฮอดเรือนก็อย่าลืม ล้างด้วยสบงสบู่ครับตอนนี้
อาบน้ำ โอ้
ตอนนี้
เต็มเลยครับพี่น้องครับ
<laughs> หลายยังครับตอนบักหอย หลายคักขนาดเลย
กระปูครับพี่น้อง
กระปูเอาครับช่วงนี้ ตำสมหุ้งอื่นครับ กับเซียนอาดนี่ครับเซียนอาด
มาเลยครับขาดบ่ได้เลยครับ
<laughs>
มาเลยมาเลยเสียเวลานวดนะครับ
ตอนนี้เก็บอย่างเดียวครับตอนนี้
กะปูอีกแล้วนะครับน้อง
เน้นที่กระปูครับตอนนี้ โอ้เสืออาดเป็นหัวมังเอา พี่ว่าว่าสิเอาหันมาต้องเอาแล้วนี่
ไป
นั่นสาวพี่นั่นยาพินเด้มันตัวใหญ่พี่ว่าว่ะ
ดีบุดีอาจจะเห็นปลาบืนนะครับ
ปลาบืน
มันมาตัวมันก็เลยบ่ออก
อืมเกี่ยวกันดอก
โอ้ท้องผูนยังหลาย
คือว่ามีสมวกของเขากันนะ
นี่อยู่ สองอันครับแก้วหักเหลี่ยมหนึ่งคือสองครับ
เขาหักเดี๋ยวนึงก็มีอีก
โอ้โห เขาไม่ได้ใส่น้ำ
อู้ตัวนี้ตัวใหญ่ พี่น้องตัวใหญ่
เขาไม่ได้ใส่หลังโตด้วยครับน้ำมันเสมอ
น้ำมันเสมออาจว่ะ
พอแล้วมั้ง
ก็เดี๋ยวไล่เติมแล้วครับเกลือเครื่องคู่แล้วครับคู่กับคู่ถังสีหน่อยครับว่าเป็นคู่ถังสีใหญ่
บาสูง
เอาไปไล่กับเฮ็ดเฮ็ดย่างครับพี่น้องมันต้องต้มต้องจิ้ม
อย่าว่าถ้าพี่น้ำ
ก็เฮ็ดบ่ยากแล้วกันคนว่ามีเวียกก็นั่งเฮ็ดก็ถึงเลยครับ แต่หมดไล่ครับพี่น้อง โอ้อันตราย
สองอีสานอยู่ไหมสองคนเลยได้เปล่า
หมดหลาย ฮะ
สองอีสานอยู่ไหม นี่สองกล่องเหรอ
สองนึงมันหายเด้ตอนนึงจำรหัสเขาบ่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ครับ
ขาดบ่ได้ก็ลืมกดซัก อย่าลืมกดซักใช่นะครับ
กด subscribe ครับ ช่องมะนาววัน บ่ต้องกดนะครับพี่น้อง <laughs> กดช่องดาร์กเศร้าแทนครับเพราะว่าช่องนั้นจำรหัสเขาบ่ได้แล้ว
กะปูครับพี่น้องครับ เอาครับพอดีพ่อแจวด้วยครับ
ก็ปูนหน่อยครับพี่น้องกำลังแบบ กำลังกัดเลยครับ
สัวประมาณครับ
ตำใส่สองหูนี่โอ้สุดยอดเลยครับ ตัวนี้หน่อย ไปเบิ่งเซียนอาดยามเบ็ดต่อครับตอนนี้ เซียนว่าว่าบกหอยนี่พอแล้วเซียนอาดว่า เด็กกระปูหน่อยสี่หาตัวครับพี่น้อง
มาดูวิธีการใส่ครับ
ครับกระปูหน่อย กับบักหอยมืออื่นนี่สมตำครับแน่นอน กับที่เด็ด
หมดขึ้นครับพี่น้อง
เส้นเนี่ยเรามีเกลือบูด ใส่เบ็ดกบครับนี่ เซียนอาด
หมดขึ้นครับ อาจจะเป็นสั้นๆแน่ๆเลยนะครับ
<laughs> เซียนอาจบ่ได้แก่แก่บ่ได้ครับเด็กหน่อยครับอายุ สิบเอ็ดปีครับ
สามขวบครับ
<laughs> ยามคืนนี่แม่บ่ด่าครับเพราะว่าบ่ได้เอาน้อง
งั้นครับ น้องมารับก่อนพี่นะครับ
<laughs> คันบ่รับบ่ได้ญาติกันเบิ่งโทรทัศน์ <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์บ่มีครับ
มันห่างไปแล้วครับ
โอ้หลังแรกก็ใช้เวลาไปเติบนึงครับเซียนอาร์ตเฮา น้ำกำลังมาครับฝนตกติดต่อกัน สามสี่ มื้อ เบ็ดสิบหลังว่าซั่นว่า อือมันลากไปกินจนหมดเหรอกระปูก็ลาก
เขาไม่ได้เสียบเลย
บ่เสียบ
อืม
บ่กระปูกับหอยแล้วลากไป คันคันลากไปไกลๆแสดงว่าเป็นปลาคันลากแบบนี้คือกระปูแหละลากไปเกี่ยวให้กอเขานี่
หมดกระไรครับพี่น้อง
ดีครับมันเป็นทางพื้นเทลูกรังให้ครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่
เห็นแกเรียนเลยครับไม่ต้องเสียบ
<laughs> แกเรียน เบิ่งทรงผมนี่ขันใหญ่กว่านี้นี่ก็ว่าแต่ตำรวจแล้วครับนี่
ดีบดีอาจจะเป็นทหารได้ครับ
<laughs> นี่อนาคตเขาครับ <laughs> อนาคตอาจจะเป็นทหารเพิ่นว่า
อ๋อขั้นมึงนี่หาย
แม่นบ่คือสิ
หาย
มองเบิ่งดีๆ
อู้หู
มันลากไปบ่ไกลดอก หลุดแล้วคันเป็นสีก็หลุดแล้ว เบิ่งพี่น้อง อยู่ในกอเลย หลุดหลุดว่าบ่ทีนี้ ปลาดุกปลาคอแล้วมันมักลากไว้มันไปเกี่ยวกัน เฮ็ดคือสูตรกี่ปูนี่ เฮ็ดคือสูตรที่ปูอาจวะ ว่างไว้เลย มันไปใส่บ่ได้ครับพี่น้องจริงบ่ต้องเสียบก็ได้เพราะว่ามัน
แถวนี้แล้วครับ
มันมันลากไปมันก็ติดกอเขาครับเพราะหน้าเขาบ้านเฮาบ้านผมมันสิเป็นแบบว่า หน้าวานนะครับบ่แม่นหน้าดำ
โมเมนต์หน้าปังครับ
คันหน้าดำเนี่ยมันสิเป็นทางนะครับมันก็ติดกอเขาคือเก่าแหละ แต่ตอนนี้เป็นหน้าวานครับมันจังได๋ก็ ลากไปไกลบ่ได้ครับ คันเอียนก็สิหมุนจนเบ็ดคันเบ็ดหัก คันถือเอียนนะครับ ตอนนี้ก็บ่มีความหวังเลย <laughs> คือยังบ่ถือเบ็ดมานำ บ่ถือเหยื่อมานำ ใส่เสี้ยนอาร์ตนี่เพิ่นสิใส่เบ็ดนี่เพิ่นสิใส่ทีๆเลยครับเบ็ดสิบหลังเพิ่นใส่จ่อๆกันเลย
หาย
หายอีกแล้วเบิ่งดีๆนั่นนั่นเด้นั่นนั่นไม้อันนั้นอีว่ามันเห็นอยู่นั่น เออนั่นเด้ไม้ นั่นเด้ไม้แหม บ่แม่นบ่ เออนั่นอีว่าก็อีว่าเห็นอยู่เด้ เกี่ยวอีกแล้วครับพี่น้องเกี่ยวแต่ว่าหลุด น้ำมันหลากครับ
โอ้หายเดียว
ใส่เบ็ดซ้ายขวาอยู่จูกันไหมแบบใดนี่ ใส่ทีกันโพด การบ่ปักเบ็ดกับข้อเสียก็อย่างหนึ่งครับคือมันเวลามันมันลากไปได้ไกลครับที่นี่ก็ไปเกาะ แต่คันมันถือมันอยู่ก็คือจังได๋ก็ไปบ่ได้ครับบ่ปักก็ได้คันมันสิถืออะแต่คัน คือว่าแหละคันบางเทื่อมันถือมัน เพื่อสิมาสิมายามมันก็สิ เฮ็ดให้ปลามันหลุดไปนะครับเนาะ เซียนอาจนี่เพิ่นก็แปลกเด้เพิ่นบ่ถือ เหยื่อไปนำเด้ อันนี้เหตุผลหยังครับเซียน เป็นหยังคือบ่ถือเหยื่อไปนำ
มันไก่หนทางครับ
<laughs> เซียนบอกมันไกลหนทาง
ต่อไปอาจจะพยายามในหน้าครับ มดกระโคบครับพี่น้อง มือจะสูงเท่าไรกระโคบ เป็นวะ ผมไม่ย้ำ
เซียนอาจว่าหมู่นี้มีหาหลังกับเพิ่นสิพาเฮาไป เลยพุตาปีครับเพิ่นว่า อย่าเอาเปรียบ <laughs> ร้านนี่ก็โต๊ะใหญ่แล้วครับพี่น้องมันขับรถเป็นแล้ว <laughs> บ่ต้องว่าเอาเปรียบกัน
นะครับเบียดเต็มหนทางเลย อ่าพวกนี้ผมอาจจะหา เอาไปตำคนพวกนั้นก็ ออมครับพี่น้อง
รถอาจจะขี่อย่างไรตกลมไม่ค่อยเด้อมันเต่งขึ้นเรื่องกี่คู่ รถบ่มีโชคพี่น้อง พอแล้วเลยนิดหน่อยโอ้ยเลยหน่อยก็เลยหน่อยอีหลี
น้อยกับน้อยแล้วครับ
เลยปูตามมาหน่อยเดียวครับ
ดีบดี
ฮอดแล้วครับพี่น้องเพิ่นว่าเลยมาหน่อยเดียวเลยมาหน่อยเดียวอีหลี นี่วะ
เปล่ายางมาก
เอาย่างมาเพิ่นว่าเอ้าย่างตามเพิ่นไป เสียนอาบเพิ่นว่าบ่หอยหลายเพิ่นว่าเบาบ่หอยใหญ่เพิ่นว่า ต้องเสื้อเพิ่น เพิ่นมาก่อนยามแต่ได้หัวแรงแล้ว เสียนอาจเพิ่นบอก มองทางนั้นเป็นทางไปของหมูครับก็เลยเก็บเอามันก็พอมีครับมันก็ได้แต่มันน้อยๆครับ เห็นไตๆเนี่ยนี่คือกระปูครับได้อีกเดียวกระปูหน่อยโอ้เงินส่งเสียบหลายพี่น้อง แต่เบื้องนี้คลิปต่อไปครับเป็นการตำสมหมูคงแท้แน่นอน คือสีดีครับ ยำกรอบๆเลยครับ นี่ครับบ้านอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินกับแบบนี้แหละครับ
ก็ถือ
โอ้ถือแล้วครับพี่น้องถือแล้วถือหมดครบครับ โอ้อันตรายครับพี่น้องครับเวยใส่บูดมา หมดแดงดินแดงไฟไหลครับ
ดินแดง
ยามคืนนี่แนมบ่เห็นครับ อืมแนมยากครับ
ในกระเพาะ
บ่ทนใส่เงียแล้วครับตอนนี้
เบิร์ดครับปักถิ่มไว้เลย
เออ
เตะถิ่มพร้อม
เสียอาจใจหายครับตอนนี้ เหงื่อเหมือดแล้วนะ ผมไปเตะตะกร้อนะครับเนาะเห็นแต่เพิ่น ขี่รถปืดไปปืดมาอยู่สองสามรอบ
เบิร์ดอีกแล้วครับ
บ่ยังขาดทุนแล้วครับงานนี้ขาดทุน แต่ก็ว่าเพียงครับพี่น้องบ้านเฮาหากินได้แนวใดก็กินแนวนั้นแหละครับเพราะว่ามัน หากินง่ายๆครับนี่ ก็ได้ดอกหอยแทนว่าไปหยังบ่เสียหาย ร้านนี้ของไผนี่ โอ้นี่ได้แล้วตัวนึงนี่โอ้พี่น้อง
ปลาโคตรน้อยครับ
หาก้อนน้อย โอ้ย บัด
หลังสุดท้ายครับพี่น้อง
บัดสิมันมันหลังสุดท้าย ที่เดี๋ยวจะถ่ายคลิปครับพี่น้องครับนี่ ครับเบิ่งคลิปนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ มาอยู่หลังสุดท้ายครับ ให้กับทีมงาน กกกามิวสิคครับ กับช่องดักเศร้า Channel ครับทีมงาน ช่วงนี้ก็โควิดครับพี่น้องไปใส่มาใส่ก็ ระวังเนี่ยระวังตัวใส่แมสกันดีๆครับช่วงนี้
มาหนักอะบอสต้องใส่ก็ได้นะครับ
มีหน้าก็ใส่เกือบเกือบบูดครับตอนนี้โรคมันหลายครับ ถือสารเคมีที่มันใส่เขาใส่หน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ปิดคลิปนี้ไปขอกับเซียนได้ครับบ่ได้พ่อตัวบนนี้ได้พ่อหน่อยตัวเดียว